ตอนมาย้อนเวลากลับไปดูยุคไดโนเสาร์กันเถอะนะขอรับนินนิน
มนุษย์เราจากยุคปัจจุบันนับย้อนกลับไปหลายร้อยล้านปี โอ้โหดีจังเลยนะยุคหินเนี่ยไม่ต้องไปโรงเรียนไม่มีการบ้านด้วยนะอ๋อดีจังเลยนะเออเออ
เป่ายิง นี่นะเป่ายิงฉุบนี่นะเป่ายิงฉุบ
แต่ว่าเหมือนจะมีคนยุคหินอยู่ตรงนี้นะ
ว่าใคร
เอ้ยเปล่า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 
เน้นๆท่านเคนอิจิยุคไดโนเสาร์ลำบากกว่าปัจจุบันนะขอรับทุกคนต้องดิ้นรนเพื่อสู้กับชีวิตนะขอรับ
อ๋ออีกแล้วอีกแล้วฮาโตริคุงก็พูดเหมือนกับว่าเคยเห็นมาแล้วอย่างนั้นแหละ
เออเน้นๆข้าน้อยร่ำเรียนมาจากหนังสือนะขอรับกระผม
คนที่เขียนหนังสือนั่นเองนะก็ไม่เคยได้ไปเห็นยุคไดโนเสาร์ของจริงเหมือนกันแล้วนะ
เน้นๆมันก็จริงอยู่นะขอรับและถ้าเช่นนั้นวิชานินจาเห็นภาพฝันนี่คือยุคไดโนเสาร์ขอรับยุคไดโนเสาร์นะขอรับ
โอ้ยวันนี้จะเล่นอะไรดีนะ
เคนจัง
ฮะเอ้ย
เช้านี้ไม่มีไข่เลยไปซื้อให้หน่อยสิจ้ะลูก
ให้ฮาโตริคุงไปซื้อสิครับ
ฮาโตริคุงต้องทำอย่างอื่นน่ะ ไม่อยากไปก็ได้นะแต่ไม่ต้องกินข้าวเช้า
เอ้ยไปกันเถอะชินจัง
ไปเถอะ
เออมาเฮ้ย
เงินเหรอเนี่ย
เฮ้ยพันเยนนี่มันหนักจังเลยนะชินจังฮิชิมารุช่วยกันหน่อยดิ
ได้อ่ะเงยกว่าจะได้สักบาทเอา
ใช้สมองหน่อยสิขอรับ อาจารย์
อ๋อ
ถ้ากริ่งไปแบบนี้จะดีกว่านะขอรับ
เอา
เอา วิ่งไปเอาพ่อ
อ่ะรอเดี๋ยวดิ
รอ
รอด้วยพันเยนพันเยนรอด้วย จะโอ้ยเพลงเลยแตกไม่เหลือเลยอ่ะ
ถ้าไม่รีบเก็บแล้วก็เดี๋ยวหายไปร้อยเยนเลยนะ
เอาให้ใช้ง่ายๆก็พอแล้วล่ะอ่ะไปซื้อกันเถอะปะ คุณลุงครับซื้อไข่หน่อยครับ คุณลุงครับซื้อไข่หน่อยครับ
อ้าวงั้นก็เลือกเอาไปเลยยังสดๆทั้งนั้นล่ะหนู โอ้ยแย่แล้วแม่มันกลับมาแล้วปิดร้านแล้วล่ะ
ไดโนเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร
เน้นเน้น
อาจารย์พี่ครับช่วยด้วยครับช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยแล้ว
เน้น
แค่จะไปหยิบไข่อะแม่มันก็เข้ามาเลยล่ะ
วิชานินจาดาวกระจายตาลายจ้า
ไดโนเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารตาลาย
แหลกยาวนัก
วิชาเรียนเสียงไดโนเสาร์เคี้ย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 ขอรับ นี่เน้นเข้าใจแล้วขอรับ ไดโนเสาร์รู้สึกขอบคุณที่ช่วยเอาไข่ไปก็เลยมาตอบแทนท่านเคนอิจิด้วยการมาทำอาหารเช้าให้ท่านเคนอิจินะขอรับ
เอาจะโถ่เอ้ย
อ่า
นี่วันนี้เราจะเล่นอะไรกันดีล่ะ
จ้ามาช่วยกันทำกับดักกระต่ายกันไหมล่ะฮะ
โอ้ยแบบนั้นน่าเบื่อจะตายไปไปไล่จับหมูป่าน่าสนุกกว่าอีกนะ
อืม อุ้ย
แต่ว่าการไล่จับหมูป่าเป็นผู้ใหญ่อย่างอันตรายเลยนะ
นี่ถ้างั้นก่อนไปแล้วก็ลองซ้อมมันก่อนสิ
งั้นเคนอิจิคุงนายก็รับบทเป็นหมูป่าก็แล้วกันนะอ่ะเอาไปเลยปะ
เฮ้ยเอ้ยต้องใส่นี่ด้วยเหรอ
ก็แหมถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ฝึกไม่ได้สิ
ใช่แล้วครับรีบๆสอนพวกเราให้รู้หน่อยสิว่าหมูป่าน่ะเป็นยังไง
เฉย งั้นผมทำก็ได้เอานี่นะใส่เลยนี่นะใส่แล้ว
อืม เหมือนจังเลย
ว้าวเท่จังเลยเหมาะมากเลยจ้า
ฮะจริงเหรอ <laughs> อยากให้ยูเมโกะจังเป็นคนจับจังเลยนะ
อืม
อ่ะถ้างั้นรีบตามมาเลยนะ
ปาจีกอ
นี่ ถ้าอย่างนั้นผมจะไปหาฟางมาทำหลุมดักจับหมูป่าก่อนนะครับไปละ นี่ ไม่มีใครอยู่เลยต้องแกล้งเคนอิจิด้วยการปลอมเป็นยูมิโกะจังนี่เหมือนไหมฮะ
เหมือนในท่านแปลงร่างได้เยี่ยมจริงๆ
หมูป่าน้อยจ๋ามาให้จับซะดีๆเร็ว
อ๋อยูเมโกะจังนี่ ผมจะทำให้ยูเมโกะจังเห็นความเท่ของผมให้ได้เลย ย่าย่า ย่า
หลอกให้หลงทางในป่าเลยดีกว่าเนอะ
โอ้ยอ้าวเอ๊ะ เอ๊ะอ้าวหายไปไหนซะแล้วล่ะ เอ๊ะน่าแปลกแฮะ
โอ้หมูป่านี่ขอรับต้องจับเป็นอาหารเย็นวันนี้ให้ได้นะขอรับเนี่ยเน้นๆ
อืมเออเออเอออยู่ไม่โกจัง เออเออเออชูไอชูเออชู เจ็บโอ้โอ้เจ็บนะ
โอ้ร้ายกาจไม่เบาเลยนะขอรับเอาละวิชานินจาควันไฟ ฟู ฟู
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เอาแล้ว
วิชานินจากรงดักสัตว์ อาจาอาจา
เอ้ยโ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 อ้ย
นะ
เอ๊ะแล้วหมูป่าเคนจังล่ะ
วิ่งเข้าไปในป่าแล้วก็หายจ้อยไปเลยครับ
ทุกท่านขอรับคืนนี้ที่บ้านท่านเคนอิจิจะมีปาร์ตี้หมูป่าขอรับด้วยหมูป่านี่ละขอรับ
นะ
อ้าว
เจ้าตัวนั้น
หรือว่าจะเป็น
เอ๊ะอะไรเหรอขอรับ
เฮ้ยฮาโตริคุงอย่าล้อเล่นแบบนี้นะปาร์ตี้หมูป่าอะไรกันเล่า
หงา
ท่านเคนอิจิเองเหรอขอรับแต่แต่แต่ว่าทำไมเออ
จับหมูป่าอะไรไม่ต้องซ้อมแล้วไม่เอา
อย่าเดินไปทางนั้นนะ
จะเดินไปทางไหนก็เรื่องของผมนะ ว้า
อ้าวไม่เชื่อเอง
วเฮ้ยอะไรกันเนี่ยฮาโตริคุงช่วยทีสิช่วยที
ไปทางนั้นนะ
ฮาโตริคุงช่วยด้วยช่วยผมเร็วๆเข้าสิแล้ว
อ้าว
เฮ้ย
ฝันไปเลยเนี่ย
โอ้ยอยู่ไดโนเสาร์อะไรเนี่ยไม่เอาแล้วล่ะ
ยุคไดโนเสาร์เป็นยุคที่ลำบากมากสินะขอรับ ถ้าอย่างนั้นทำการบ้านซะดีกว่านะขอรับ
การบ้านอะไรเล่าวันนี้ไม่ทำแล้วถึงไม่ทำไปก็โดนบอกว่าไปยืนหน้าห้องเฮ้ยแค่นั้นเองอ่ะไม่เอาอะ นอนดีกว่า
อ้าว
ท่านเคนอิจิช่างเป็นเด็กแห่งยุคปัจจุบันซะจริงๆขอรับเน้นๆ